ชาวราศีพิจิกครับกับดวงการเงินโชคลาภและวาสนาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะซึ่งเป็นปีมะโรงครับปีงูใหญ่นะฮะมีแต่เรื่องใหญ่ๆแล้วก็มีการใหญ่คิดการใหญ่แน่นอนคนราศีพิจิกนะครับมาครับบอกก่อนเลยครับว่าช่วงปีนี้นะฮะเป็นปีที่มีโอกาสที่จะซื้อขาย บ้านรถนะครับนี่หรืออาจจะซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านหรือรถก็ได้นะครับ จะมีเรื่องของการเงินหรือที่ดินอสังหายานพาหนะนะครับนี่เพราะว่า เด่นมากดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าเรือนภพพันธุนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับราหูดวงนี้มันเป็นราหูที่ให้คุณในเรื่องของการได้เงินก้อนอ่าหรือว่าเป็นการโยกย้ายนะฮะหรือว่าเป็นการที่ ได้มีหนี้สินที่มาจากเรื่องของการซื้อหรือผ่อนอสังหาริยานพาหนะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีไอเดียหรือมีความคิดนะครับที่จะทำกิจกรรมที่ผมบอกนี้ฮะอยู่แล้วนะโอกาสสำเร็จมีสูงมากนะครับแต่ถ้าบางคนบอกโอ้ไม่มีดีกว่านะฮะไม่รู้จะหาเงินจากไหนนะครับแค่เงินกินแต่ละเดือนก็บอกโอ้ยังเหนื่อยอยู่แล้วนะฮะโอเคครับอาจจะเป็นการโยกย้ายนะครับที่อยู่อาศัยก็ได้และมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเป็นปีที่คุณจะหารายได้พิเศษทางอื่น แล้วก็เริ่มแบบจริงจังแล้วนะฮะ ฉะนั้นนะครับ ถ้าราศีพิจิกในช่วงปีนี้ คุณมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับที่คิดไว้ตั้งแต่ปีสองห้าหกหกนะ แล้วคาดว่าอยากจะหารายได้จริงจังในช่วงปีนี้ยังให้ได้หรือว่าให้สำเร็จครับก็ให้ความยืนยันว่า จะทำได้แน่นอนนะครับปีนี้ได้ทำแน่นอนงานมันเยอะขึ้นนะแล้วก็มีโอกาสได้จ็อบพิเศษหลากหลายอย่างเลยนะครับบางคนหาขายนะครับก็เบสิกหรือง่ายๆบางคนก็ สร้างคอร์สหรือเปิดคอร์สนะครับเรียนนะฮะหรือว่าสอนนะฮะ บางคนก็เรียกว่าหาอาชีพเสริมใหม่ๆต่างๆนานานะฮะ อะไรก็ตามนะครับเป็นปีที่จะมีช่องทางการเงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับถ้าเทียบระหว่างปีสองห้าหกหกกับสองห้าหกเจ็ดว่าปีไหนเงินดีกว่ากันนะครับปีไหนเงินเข้ามากกว่ากันนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับสองห้าหกเจ็ดประการแรกครับ ดาวพฤหัสคือดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์นะฮะ หรือดาวแห่งโภคทรัพย์นะครับ ในช่วงปีหกหกเนี่ยเขาโคจรอยู่ตำแหน่งหรือว่าอยู่ในเรือนอลิหรือตำแหน่งที่เป็นอุปสรรคนะครับ แต่พอเข้าช่วงปีสองห้าหกเจ็ดนะครับโดยเฉพาะดาววันที่สามสิบเมษายนไปต้นไปครับก็คือง่ายๆเราก็คิดตั้งแต่พฤษภาไปต้นไปกันนะฮะดาวพฤหัสดาวแห่งโภคทรัพย์นะครับโคจรให้คุณเต็มที่กับคนราศีพิจิกนะครับก็คือตั้งแต่พฤษภาปีหก เจ็ดนะครับไปจนถึงปีหกแปดนะครับพฤษภาหกแปดนะครับ เรียกว่ามีทรัพย์สินเพิ่มมากกว่าเดิมเห็นไหมฮะ ดาวมันส่งผลดาวให้คุณมันเด่นกว่าช่วงปีหกหก มันก็เป็นคำพยากรณ์ที่ชัดเจนได้มากเรียกว่าชัดเจนมากๆว่า มีเงินเข้าแน่นอนและมีเงินพิเศษเข้าแน่นอนและก็มีคนช่วยเหลือบ้างแน่นอนและถ้าใครที่ไม่เคยมีโชคลาภนะครับ เรานึกดูนะฮะปีหกหกใครปีโชคลาภบ้างนะฮะน้อยนะ ถ้าดาวพฤหัสนะครับโคจรแบบนี้ต้องบอกว่าคนราศีเมพิจิกนะครับ แทบจะไม่มีโชคลาภเลยนะฮะในปีหกหกนี้นะฮะแต่ปีหกเจ็ดครับมาแล้วนะครับ คุณเตรียมตัวครับมีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆโชคลาภที่มาจาก บางคนก็นึกแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะแต่ผมมองเรื่องการลงทุนนะ มันมีโอกาสไปลงทุน หรือทำการค้าหรือมีลูกค้าใหม่ๆหรือค้าแบบเด็ดๆเข้ามา หรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า ถ้าค้าขายนะฮะ มีการขายของได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ นี่เลยมองว่าเออถ้าใครที่หาช่องทางการเงินพิเศษเนี่ย มันก็ตรงกับปีที่มีโชคพอดีคุณก็จะได้มากกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าแบบปีที่มีโชคแล้วคุณทำงานแค่ กินเงินเดือนอย่างเดียวนะฮะแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับเงินมันก็จะได้แค่ช่องทางช่องทางเดียวถูกไหมฮะมันก็จะไม่ได้แบบมีหลายช่องทางเหมือนคนอื่นเขานะครับ เต็มที่ก็อาจจะ เรื่องของโชคฟลุกๆก็ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะในสิ่งที่เราลงไปลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็มีโอกาสนะครับมีมากกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ แล้วที่สำคัญครับ เป็นช่วงปีที่ มีผู้ใหญ่ทาบทามสนับสนุนส่งเสริมอาจจะช่วยเหลือนะครับเออถ้าใครที่ ตั้งใจนะครับอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงปีนี้อย่างที่บอกฮะว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนนะฮะ ชักชวนให้ทำและทำได้ดีด้วยนะครับ พิจิกมีเงินจากคนช่วยเหลือสนับสนุน มีโอกาสได้ทำงานพิเศษจากคนทาบทาม มีโอกาสได้หารายได้ทางอื่นนอกจากงานหลักเห็นไหมฮะช่องทางการเงินหลายทางเลยนะ แล้วก็ มีดวงค้าขายนะฮะอาจจะขายเป็นจ็อบๆไปกันนะฮะหรือว่าขายของสำคัญของเรานะครับก็ได้นะฮะก็จะขายได้แล้วก็มีรายรับรายรับเข้าและผู้ใหญ่ช่วยเหลือและแฟนช่วยเหลือนะครับแฟนช่วยเหลืออ่าคืออะไร สมมุติครับ อย่างถ้าเรามีแฟนนะฮะแล้วแฟนแฟนเรานะครับ เขาก็ได้เงินมาได้โบนัสมาได้อะไรพิเศษมานะครับ เนี่ยฮะเขาก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้นะครับหรือบางทีก็แบ่งให้เราหรือบางทีก็ช่วยนะครับพยายามที่เราติดขัดนะครับนี่ฮะคือจุดเด่นของปีนี้ เป็นปีที่มีคนช่วยเหลือมากกว่าเดิมถ้าปีหกหกคุณช่วยเหลือเราถ้าเอาตามดวงชะตาฮะแทบไม่มีเลยนะฮะแต่หกเจ็ดนะครับมีเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็ประการต่อมาพื้นดวงเรียกว่า มันมีดาวนะฮะถ้าทำการค้า อาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับหรือว่าจับมือทำอะไรกับ คู่ค้าคู่เจรจานะฮะแต่ผมเห็นจุดเด่นอีกข้อนึงนะครับคือมีดวงเป็นหนี้นะครับ หนี้ที่ก่อให้เกิด ทรัพย์สินนะฮะก็อย่างที่ว่าครับ บางคน ซื้อบ้านบางคนซื้อคอนโดบางคนซื้อที่บางคนเปลี่ยนรถนะครับมันก็จะมีเข้ามานะฮะคุณก็ทิ้งไว้ในจ่ายก่อนแล้วก็มีดวงไปต่างประเทศนะครับ นี่โอเคตัวนี้มันก็เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันฮะไปต่างประเทศนะฮะ มันก็มีโอกาสเรื่องเปิดโลกนะเป็นปีของการเปิดโลกนะฮะถ้าคุณทำงาน อยู่ในกรอบเดิมๆหรืออยู่ในวงรอบนะครับเช้า เย็นกลางคืน วันหยุดนะครับทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะครับเนี่ยปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นอย่างนี้นะฮะปีหกเจ็ดเปลี่ยนนะครับกรอบชีวิตจะเปลี่ยนไปนะฮะ มีโอกาสได้งานพิเศษเพิ่มมีโอกาสมีงานอดิเรกแล้วทำได้ตังค์ด้วยมีโอกาสได้เดินทางบ่อยขึ้นมีดวงของการได้ร่วมผู้ลงทุนหรือว่ามีจ็อบอะไรที่เข้ามาทำให้เราต้องเอาเวลาว่างนะฮะเอาไปทำหรือสร้างตังค์ก็โอเคครับมีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามานะฮะเห็นไหมฮะว่า ราศีพิจิกดวงงานเพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วมันถึงก่อเป็นรายได้พิเศษนะครับแต่ว่ามันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกนะฮะบางคนเขา มีโอกาสนะครับถ้าสมมติว่า บางคนลุ้นนะฮะจะได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าบางคนเขามีกิจกรรมอะไรแบบนี้อยู่นะฮะแต่ว่ากลัวว่าจะไม่ได้ก็ให้ความมั่นใจว่าได้นะครับและ มีดวงในเรื่องของใครที่ทำ ธุรกิจนะฮะ มันจะมีเส้นทางหรืออาชีพใหม่ๆคุณอาจจะไป ทำอาชีพอื่นหรือว่าแต่ทำร่วมด้วยร่วมไปด้วยนะครับ หรือมีช่องทางการรับจ็อบพิเศษนะครับงานอื่นๆเข้ามานะฮะ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับพิจิกมีเงินมากกว่าเดิมแน่นอนทีนี้มาดูรายจ่ายนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะฮะ ระวัง มันจะมีคนมายืมตังค์นะฮะบ่อยขึ้นมากขึ้นนะฮะอันนี้เรารู้ปุ๊บเราก็ได้เตรียมคำพูดที่จะตอบรับหรือปฏิเสธนะครับสองนะครับอย่างที่บอกว่ามีดวงการได้ซื้อของที่มีราคาสูงๆราคาแพงๆนะฮะก็ซื้อได้นะครับสามนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายรายเดือนที่สูงขึ้นนะครับคุณอาจจะไปมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเลยก็ต้องมีค่าผ่อน อะไรบางอย่างนะแต่ละเดือนเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เดิมทีสมมติว่าคุณมีค่าผ่อนอะไรต่างๆสักห้าอย่างนะฮะแต่พอปีหกเจ็ดก็อาจจะ เจ็ดแปด อย่างครับก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวจะมี เงินที่จำเป็นต้องเอาไปผ่อนนะครับหรือว่าคุณจะเป็นราชาเงินผ่อนนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ผ่อนแล้วเดือดร้อนนะฮะผ่อนแล้วก็ยังหมุนเงินได้นะครับและที่สำคัญนะครับอันนี้ก็คือมีความเฮงนะครับ พิจิกมีความเฮงดาวพฤหัสเล็ง อะไรที่มันยากๆหรือว่าช่วงไหนที่จุนอยู่ในจุดวิกฤตนะฮะเรื่องของการเงินนะครับ จะมีช่องทางการเงินนะครับที่ดีขึ้นนะฮะผมบอกก่อนว่าช่วงสี่เดือนแรกครับคือมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษายนนะครับมันจะเป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างจะฝืดๆนิดนึงนะครับมันจะไม่คล่องตัวเท่าแต่พอเข้าเดือนพฤษภานะครับไปจนถึงสิ้นปีนะฮะมันจะมีช่องทางการเงินที่เพิ่มมากกว่าเดิมคุณอาจจะมีงานพิเศษเข้ามาเพิ่มมากกว่าเดิมก็ได้หรือว่ามีคนช่วยเหลือ support มากกว่าเดิมก็ได้หรือว่าจะทำการค้าแล้วเป็นกำไรมากกว่าเดิมก็ได้ครับแต่ว่าช่วงสี่เดือนแรกอาจจะตึงๆหน่อยนะครับรายจ่ายเยอะแล้วก็ มีเหตุจำเป็นต้องใช้นู่นนี่นั่นเยอะกว่าเดิมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่รอดนะฮะรอดปลอดภัยแน่นอนเพียงแต่ว่าถ้าเทียบระหว่างสี่เดือนแรกนะฮะกับแปดเดือนที่เหลือนะฮะแปดเดือนที่เหลือเนี่ยมันจะมี ช่องทางหรือเส้นทางการเงินมากกว่าเดิมนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้มากน้อยแค่ไหนนะฮะจะบอกว่าเงินเข้าเยอะแต่ทำไมไม่เห็นตังค์เลยนะครับมันก็มีนะฮะแต่พอเราไปดูรายจ่ายส่วนตัวแล้วโอ้โหเพียบเลยนะครับช่วงนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อคุณก็เบรกๆไว้ก่อนนะฮะแต่โดยรวมสรุปแล้วนะครับว่าเงินปีสองห้าหกเจ็ดเข้ามากกว่าเดิมมีทรัพย์สินมากกว่าเดิมมีโอกาสเป็นหนี้เพื่อหรือว่าเป็นหนี้สินที่มาจากเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมากกว่าเดิมแล้วก็มีดวงคนช่วยเหลือและมีความเฮงหรือว่ามีจุดที่เปลี่ยนแปลงถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่ในตำแหน่ง ของจุดวิกฤตเงินทองครับจะมีตัวช่วยหรือมีคนมาช่วยหรือมีอะไรก็ตามนะครับมาดึงคุณออกจากจุดวิกฤตเรื่องเงินทอง ทุกครั้งไปนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้ครับนี่คือเรื่องราวการเงินปีหกเจ็ดในปี ในคนราศีพิจิกครับผมว่าดวงดีขึ้นนะชัดเจนด้วยนะ เก็บเงินดีๆนะเงินจะเหลือบ้างนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ ลุยสู้ต่อสวัสดีครับ